สวัสดีค่ะ เย่ว่างแล้วนะคะ วันนี้บีมจะมาส่งการบ้านให้กับครูดาหรือว่าเพื่อนดาเองนะคะ บีมได้เรียนคอร์สสั้นๆกับครูดา 3 ชั่วโมงกว่านะคะ สอนเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ การทำภาพแอนิเมชัน การทำป้ายร้านต่างๆ การทำสื่อโฆษณาต่างๆ คือเยอะมากเลยนะคะ 3 ชั่วโมงเกือบ 4 ชั่วโมง คือจริงๆอ่ะครูดาให้เวลาบีม 2 ชั่วโมงเนาะ คุยไปคุยมาเฮ้ยมันลื่นไหลมันสนุกมากเลยนะคะบีมเองก็ยังแบบ เฮ้ยไม่น่าค่ำเลย <laughs> เวลามันหมุนไปไวนะคะเพราะว่าต่างคนเวลาเริ่มค่ำแล้วต่างคนต่างมีหน้าที่ต้องไปทำนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะบีมจะมาส่งการบ้านให้กับครูดา บีมแต่แรมแถมแถมเอ้ยมองเห็นไหมอะมองไม่เห็นแน่เลย อันนี้นะคะคือป้ายร้านของบีมนะคะบีมขายนมเม็ดนะคะ แล้วก็บีมก็เขียนพร้อมเพย์นะคะ เขียนพร้อมเพย์แล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้แล้วก็เขียนชื่อเจ้าของบัญชีใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยบีมก็เขียนว่า กล่อง100 บาท มี 12 ซองนะคะ แล้วก็ซองละ 10 บาทก็คือถ้าเขาซื้อเป็นกล่องอ่ะก็100 บาทนะคะ ใน 1 กล่องมี 12 ซองนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อเป็นซองซองละ 10 บาทนะคะบีมขายนมเม็ดเนาะแล้วทีเนี้ยเป็นนมเม็ดอันนี้นะคะทุกคน แล้วทีเนี้ย พอได้เรียนกับครูดาแล้วบีมก็เอามาปรับใช้ทุกคนมันใช้ได้จริงนะตึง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 นี่นะคะ อันเนี้ยก็นมเม็ดอันนี้ก็คือตราโลโก้ที่บีมขายเนาะก็ตกแต่งอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่ซองละ 10 บาท กล่องละ 100 บาท มี 12 ซองนะคะ หรือคละกันก็ได้นะคะ 12 ซอง 100 บาทนะคะ คือแบบบีมแกะให้ลูกค้าสามารถเลือกทานได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมี รสนมรสมอลต์ช็อกโกแลตนะคะวานิลาสตรอเบอรี่ รส original นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ให้สแกนด้วย มีตรงนี้ให้สแกนด้วยนะคะ ก็คือง่ายมากเลยนะคะ เนี่ยสวยมากเลย แล้วตอนนี้บีมก็ไปเปลี่ยนป้ายร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ มันเป็นร้านเล็กๆเนาะมันเป็นแบบที่วางของเล็กๆอ่ะซึ่งบีมก็ไปวางกับเขานะคะ ในส่วนของบีมบีมก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ดึงดูดลูกค้ามากค่ะทุกคน แล้วแบบคือตอนที่มันเป็นแบบเนี้ยมันไม่น่ามอง <laughs> มันไม่น่ามองมันไม่น่าดึงดูดอะพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บอะ คือเฮ้ยเขาก็มาเพ่งดูโอ้เดี๋ยวบีมต้องทำให้ตัวมันใหญ่กว่านี้เนาะแต่แบบเท่านี้มันก็โอเคแล้ว เพราะว่า ร้านของบีมก็เล็กๆนะคะ แค่เนี้ยนี่บีมวางของแค่เนี้ยแค่ประมาณเนี้ยจุดที่บีมวางของแล้วบีมก็ใส่ตรงนี้ ลูกค้าสนใจแล้วก็แบบซื้อแล้วก็ขายดีกว่าเดิมด้วยนะทุกคนอยากให้ทุกคนลองไปเรียนกับครูดานะบีมแนะนำเลย แล้วก็ เรียนฟรีด้วยทุกคนครูดาใจดีมากพูดเพราะ แล้วก็เป็นกันเองมาก ถ้าเราเป็นเด็กอ่ะเขาก็จะปรับตัวการพูดให้เหมือนเด็กเว้ย โอ้ยไว้ขอโทษ แล้วถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ เราเป็นอาชีพไหน ซึ่งครูดาก็จะแบบสามารถแทรกแซงนะ <laughs> แทรกแซงและแทรกซึมเข้ากับทุกช่วงทุกวัย ทุกอาชีพทุกสายการงานนะคะครูดาเก่งมากเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวบิมจะ ให้ช่องครูดาไว้นะคะ ใครอยากไปติดตามเพิ่มนะคะ ไปติดตามได้เลย หรือใครมีงานที่แบบอยากจะจ้างเขาทำนะคะ อยากให้ครูดาทำช่วยอย่างเงี้ยเออไม่อยากเรียนคืองานเราเยอะแล้วอ่ะขอคนทำให้เลยอย่างเงี้ย ครูดาเป็นตัวเลือกที่หนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูร้านละ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะมาที่ร้านของบีมนะคะ ร้านนมเม็ดนะคะ ป้ายเก่าออกไปป้ายใหม่กำลังมาค่ะ ทุกคนให้คะแนนบีมเท่าไหร่คะเต็ม10ให้เท่าไหร่เอ่ยครูดาล่ะคะให้คะแนนบีมเท่าไหร่ ต้องขอบคุณครูดามากๆเลยนะคะนี่เป็นที่ดึงดูดและน่าสนใจมากๆเลย ยอดขายก็ดีขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่างที่บอกค่ะใครสนใจไปเรียนเลย
ครูดาใจดีแถมสอนฟรีอีกต่างหากนะคะ มาเลยมาเรียนกันเยอะๆ